สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V2 นะครับ ก็ อยู่ที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านเช่นเคยนะ นี่ก็อยู่ตรงณจุดลอยกระทงนะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้นะ รู้แต่ว่าน่าจะบ่ายกว่านะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ธันวานะ 2567 นะ เป็นวันคริสต์มาสนะครับ <laughs> วันคริสต์มาส นี่ก็เดินมาดูเหมือนเดิมในซีมีขวดไหมนะ หาเก็บขวดไปไว้ขายหน่อย เอาไว้ใช้นะ จะได้ไม่ต้องเอาเงินที่ตัวเองเก็บไว้ซื้อโทรศัพท์มาใช้นะครับนะ มีขวดเลยตรงนี้นะ โอ้ เจอเบียร์อีกขวดนึงเว้ย ใครมากินเบียร์ไว้ ในเบียร์เนี่ยนะ FC นี่ ดูฉลากไม่ได้นะ เดี๋ยว โดนฟ้องนะ <laughs> เอาไปไว้ขึ้นรถนะ เอาไปไว้ขาย พอได้ตังค์ใช้นะ เรามาถ่ายคลิปนี้เราก็เดินเก็บขวดไปเลยเนาะ FC ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็จอดรถแล้วก็เก็บ จอดรถแล้วก็เก็บนะ อันนี้เรามาถ่ายคลิปให้เราเห็นแล้วก็เก็บไปเลย นะ นี่ก็รถซาเล้งนะ นี่ถ้าตัวเองไหวเนี่ย ผมว่าจะซื้อซาเล้งคันใหม่เลยนะ ไม่ อันนี้ก็ได้นะ ไม่สปาร์คก็15i ก็ฟิน 115i นะ แบบต่อพ่วงอ่ะ ที่เขาขายอยู่หน้าศูนย์ยามาฮ่าในอำเภอ ซื้อมาสักคัน โอ้ ขวดอยู่ไกล ไม่มีอะไรเขี่ยเลย ไม้ไม่มีไม้เขี่ย มันมีขวดมาเนาะเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากเดินไปตรงประปา แล้วก็หาว่าผมไปขโมย ตัดสายฟงสายไฟอะไรเขาอีกนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก มันจะขยะ นะ เมื่อก่อนไม่รู้จักหรอกบางทรงบางแสนนะ ผมไปหาเก็บขยะของผมไปเรื่อยนะ เก็บพวกขวดพวกอะไรมาขายนะ ขนาดตอนนั้นขนของแบบโอ้ท่วมขึ้นขอบกระบะตาหวานขึ้นมา ได้แค่200กว่าบาทนะ เติมน้ำมันก็หมดแล้ว ปีนี้ก็ไม่รู้จะไปขายทันหรือเปล่านะ ไม่นั้นก็คงได้ขายปีหน้าเนาะ FC นะ ขายปีหน้า แต่จริงก็อยากขายไว้อยากขายปีนี้แหละหาตังค์ไว้ใช้นะ กลับไปหาไถกลับไปถากหญ้าเนี่ย FC ถากหญ้า ถากหญ้า กะว่าไว้วางตู้ลำโพงนะ เดี๋ยวจะเคลียร์สายลำโพงไอ้เนี่ยสายลำโพงออกมา ว่าอะไรใช้กับอะไร แต่6สายน่าจะใช้หมดนะ เพราะว่า MA มันก็ใช้ Speakon Pro 2500ก็ใช้ Speakon ไอ้ Power Amp มือ2ก็ใช้ Speakon มี MKC ที่ไม่ใช่ Speakon ว่าหัวปลั๊ก Speakon เนี่ยของผมมี6เส้น พอดีนะ ไม่ใช่หรอก FC ไม่ได้ทำเผื่อ MA หรอกตอนแรกของผมบ้าตอนนั้นอ่ะผมมีตังไงผมบ้าไปซื้อสายดำไอ้สาย Speakon อ่ะสายลำโพงอ่ะ 2.5 ยาวมา32 เมตร ผมบ้าตอนนั้นอ่ะ มีตังไงซื้อมา32 เมตรแล้วมาตัด4ท่อน <coughs> คราวเนี้ยก็เลยไปซื้อต้องซื้อหัว Speakon มาใส่นะ ซื้อหัว Speakon มาใส่อีกนะ แล้วก็จริงๆไอ้ Speakon 2หัวที่ผมบอกมันมี6ก็คือตอนแรก2หัวนั้นอ่ะ คือซื้อมาพร้อมกับ power ไอ้อะไรนะ CNC ฮะ แล้วก็นี่ร้านเขาลดให้ ซื้อมาพร้อมกับ CNC นะ2หัวเขาก็มาตัดเพิ่มสายทำสายค่อยโมสายไปเรื่อย FC นะ ที่จริงผมเอาแค่สายดำซื้อมา3 เมตรตัดเป็นครึ่ง แล้วก็ต่อ Speakon ต่อสาย Speakon ที่เหลือก็มาหายาวเป็นสายลำโพงต่อออกนะสายธรรมดาตอนนั้นก็งบน้อยนะ แต่ CNC เนี่ยไม่ได้เมื่อไหร่จะมีตังค์ซ่อมนะ คือมันต้องเปิดแรงๆให้เสียงมันกระแทกเข้าอ่ะเสียงมันถึงจะมีเสียงนะ ใจก็ไม่อยากปล่อยไปเยอะหรอกมันจะหมดเยอะนะ แต่คือมันเป็นอย่างนี้มาหลายปีนะ5 ปีได้แล้วมั้ง มันเริ่มเป็นของมันเองนะ ยังมีตังค์อ่ะจะค่อยๆทำไปนะ ของมันเคยใช้ได้แล้วจะไปทิ้งกันยังไงยังไงอยู่ น่าคิดผมคิดว่าน่าจะโดนความชื้นหรือไม่นั่นก็เราไม่ได้เปิดเลยนะ ตอนไปทำงานใน FC เอ้ยคิดถึงบ้านก็คิดถึงคิดถึงแม่ก็คิดถึง คิดถึงหมาก็คิดถึงคิดถึงฝายที่นี่ก็คิดถึงนะ ก็คิดถึงตอนที่มาถ่ายคลิปแล้วก็มาพูดให้ FC ได้ฟัง นะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ผมแบบมีความสุขมากเลยที่มาถ่ายคลิปให้ FC ได้ชมนะ ตอนนั้นก็ต้องรีบมาสลับดอกให้ทัน สรุปว่าทันด้วยเวลาเหลือนะ เหลือเฟือเลยแหละ <coughs> ก็เลย ได้มาถ่ายคลิปอีกรอบเนาะอาทิตย์นั้นนะแต่ครั้นี้คง ผมลาออกมาแล้วอยู่ยาวนะ คราวนี้ก็คง อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะ เราตอนนี้ เราก็มีเหลือเพื่อนเหลืออะไรแล้วนะเพื่อนเขาก็ไปอยู่ทางอื่นหมด บางคนก็มีปัญหากันนะ แต่ทั้งที่ว่า เราไม่ได้เป็นคนผิดอะไรเลยนะแค่เกลียดอีกคนนึง แล้วก็ว่าเราเป็นนกสองหัวนะครับนะผมก็ไม่ได้ผิดกับคนที่เขามีปัญหาอะไรนะเราคุยกันตามปกตินะ ช่วยอะไรเล็กๆน้อยๆก็ช่วยไป เรามาว่าเราโดนไอ้นั่นไอ้นี่หลอกโอ้ยเนาะ นะไม่จะพูดขึ้นมา FC เอ้ยนะ พูดมาแล้วของขึ้นนะ เราก็อุตส่าห์จะไปอยู่ด้วยนะทำงานพอได้เงินพออยู่ด้วยมีเพื่อนอยู่งั้นมีปัญหากัน เราก็ซวย ช่างมันเถอะ FC นะ ผมก็อยู่อย่างงี้ผมก็ชินนะ ทำคลิปฝายไป นะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดูไม่มีอะไรก็ช่างนะ ว่างๆก็ถ่ายคลิปเครื่องเสียงไปนะ แต่ครั้งเนี้ยอยากรู้จังเลยว่า คลิปเรตติ้งเครื่องเสียงอ่ะจะขึ้นไหมปีเนี้ยนะปีหน้าเนี่ย ผมต้องถ่ายมันขึ้นเหรอเนาะ ปีหน้าน่าจะขอเพื่อนถ่ายนะถ้าเพื่อนกลับมาบ้าน สงกรานต์ ต้องขอเพื่อนถ่ายคลิปเครื่องเสียงเพื่อนน่ะ ก็คือมีของเรา เอาง่ายมีของเราหมดแต่ว่าตู้เบสเป็นของเขานะ ต้องขอเขาถ่าย เพราะว่าน้องมันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเราก็เกรงใจเขาเราต้องขออนุญาตเขาก่อนเพราะสถานที่ก็ของเขาอีก ขออนุญาตถ่ายเครื่องเสียงไปเล็กๆน้อยๆเนาะ <coughs> เนี่ย อากาศดีมาก FC เนาะ หมาที่เคยมาหาผมที่ผมเคยถ่ายลงคลิปลงอะไรก็ ตอนนี้หายหมดเลยนะ ตัวที่ว่ามันสนิทกับผมก็ไม่เห็นละ เพราะผมเองก็หายไปเป็นเดือนเหมือนกันนะ หายหมดเลยหมา จะเอาไปเลี้ยงเราเองก็ไม่ไหวนะ ครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V2 ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ